สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครูเจมนะคะ วิศราแพรเจริญชัยนะคะ ในวิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ เรายังอยู่กันนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่สอง อาหารและโภชนาการนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆเราจะมาเรียนกันต่อนะคะ ในเรื่องของ อาหารจานเดียวค่ะอ่ะเรามาดูกันเลย คุณครูมีภาพมาให้พวกเราทายกันนะคะว่าในหมายเลขใดนะคะ ที่เราเรียกว่าเป็นอาหารจานเดียวเด็กๆตอบได้เลยค่ะ ใครคิดว่าเป็นภาพที่หนึ่งยกมือค่ะ อ่าใครคิดว่าเป็นภาพที่สอง อ่าอ่ะมีคนคิดว่าเป็นสองภาพเลยเพราะว่าจานเดียวเหมือนกันนะคะ จริงๆแล้วภาพที่เป็นอาหารจานเดียวนั่นก็คือหมายเลขสองนะคะ แตกต่างจากหมายเลขหนึ่งอย่างไรนะคะ หมายเลขสองนะคะเป็นอาหารที่เรากินได้นะคะ จบในมื้อเดียวนะคะ มีทั้งคาร์โบไฮเดรตนะคะ แป้งโปรตีนนะคะ ผักผลไม้ต่างๆ ซึ่งครบอยู่ในจานเดียวเลยนะคะ แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการทำที่ค่อนข้างเร็วนะคะ และใช้เวลาในการรับประทานก็ค่อนข้างเร็วเช่นกันนะคะ แต่ในภาพที่หนึ่งนะคะ อันนั้นเป็นลักษณะของอาหารสำรับนะคะ ที่จะมีนะคะเป็นน้ำพริกมีเครื่องเคียงต่างๆนะคะ ซึ่งถ้าเด็กๆลองมององค์ประกอบในภาพที่หนึ่งแล้วนะคะ อาหารประเภทสำรับจะใช้เวลาในการเตรียมค่อนข้างนานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกว่าเราจะตำน้ำพริกนะคะ กว่าเราจะทอดปลาทอดไข่ต่างๆ หรือลวกผักต่างๆนะคะดังนั้นนะคะ ภาพที่สองจึงเป็นอาหารจานเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของอาหารจานเดียวเลยอ่ามาดูในภาพนี้เลยค่ะ ภาพนี้เป็นเมนูอะไรคะ ผัดไทยนะคะ ผัดไทยก็ถือเป็นอาหารจานเดียวเช่นกัน แต่เป็นลักษณะของก๋วยเตี๋ยวนะคะ เรามาดูเลย อาหารจานเดียวนะคะ จะมีลักษณะอย่างที่คุณครูบอกไปในตอนต้นนะคะ ว่าเป็นอาหารที่ปรุงสำเร็จในหนึ่งจาน และต้องมีคุณค่านะคะ โภชนาการอาหารที่ครบถ้วนทั้งห้าหมู่นะคะ เด็กๆจะสังเกตเลยว่าในจานนั้นจะมีทั้งเนื้อสัตว์มีทั้งผักนะคะ แล้วก็แป้งที่ครบนะคะ สามารถกินอิ่มได้นะคะในหนึ่งมื้อนะคะ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเอ่อมีอาหารเสริมอย่างอื่นนะคะ แล้วก็ส่วนมากจะมาในรูปแบบของอาหารคาวนะคะ ต้องการความรวดเร็วในการประกอบอาหาร และต้องการความรวดเร็วในการรับประทานนะคะ จึงเรียกว่าเป็นอาหารจานเดียว หรือถ้าเด็กๆเคยได้ยินอาจจะเรียกว่าอาหารจานด่วนก็ได้เช่นกันนะคะอ่ะเด็กๆลองนึกสิคะว่าอาหารจานเดียวนะคะ ที่นักเรียนเคยเห็นหรือว่าเคยรับประทานนะคะ มีอะไรบ้างตอบได้เลยลูก มีอะไรคะอ่าข้าวผัดค่ะมีอะไรอีกคะง่ายๆเลยอ่าบะหมี่หมูแดงอ่าในร้านขายบะหมี่หมูแดงจะขายอะไรคู่กันมาข้าวหมูแดงอ่าอะไรอีกคะข้าวมันไก่ อ่าราดหน้า แล้วก็อาหารที่นิยมมากเลยตอนนี้ข้าวผัดกระเพราเก่งมากค่ะอ่ะตรงนี้นะคะก็เป็นเมนูอาหารที่พวกเราร่วมกันคิดขึ้นมาเนาะแล้วก็เราเคยเห็นกันมานะคะตอนนี้ขอให้เด็กๆนะคะลองรวบรวมข้อมูลนะคะแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆนะคะว่าอาหารจานเดียวนะคะมีรูปแบบของอะไรบ้างนะคะ อ่ะต่อมานะคะพวกเราจะมาเรียนกันในเรื่องของหลักประกอบอาหารจานเดียวเด็กๆลองตอบคุณครูซิว่าการประกอบอาหารจานเดียวนั้นมีหลักสำคัญอะไรบ้างคะตอบเลยลูก อ่ะอย่างแรกเลยนะคะมีอ่ามาอย่างที่คุณครูย้ำไปตอนแรกมีองค์ประกอบนะคะครบห้าหมู่ก็คือการมีประโยชน์นะคะต่อไปค่ะ อ่าประหยัดค่ะประหยัดทั้งวัตถุดิบแล้วก็ประหยัดทั้งเวลาใช่ค่ะมีอะไรคะ ในเรื่องของความปลอดภัยกับอาหารนะคะเป็นของคู่กันอยู่แล้วและอย่างสุดท้ายคือต้องทำไมด้วย ทำออกมาแล้วสีสันต้องน่ารับประทานนะคะทั้งหมดนี้นะคะสี่อย่างก็เป็นหลักการนะคะของการที่เราจะประกอบอาหารจานเดียวนะคะเรามาดูหลักการอย่างแรกเลยมีประโยชน์นะคะอย่างที่คุณครูย้ำเลยนะคะอาหารจานเดียวถึงแม้ว่าเราจะกินในหนึ่งจานเราก็ต้องมี วัตถุดิบหรือว่ามีองค์ประกอบครบตามหลักโภชนาการนะคะคุณค่าทางอาหารครบทั้งห้าหมู่อ่ะเด็กๆลองดูใน ชามก๋วยเตี๋ยวชามนี้นะคะมีอะไรบ้างเอ่ย มีเนื้อสัตว์นะคะเนื้อสัตว์ก็คือเป็นแหล่งของโปรตีนนะคะมีผักนะคะผักก็จะให้ทั้งวิตามินแล้วก็ให้ทั้งเกลือแร่นะคะมีไขมันอ่ะเก่งมากอ่ามีแป้งก็คือเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะแล้วก็อ่ะตรงนี้มีมะนาวเพิ่มขึ้นมาก็เราก็จัดเป็นผลไม้นะคะซึ่งในภาพนะคะก็ถือว่าเป็นอาหารจานเดียวที่ดีเนาะมีครบทั้งห้าหมู่เลย อ่ะต่อไปนะคะเรามาดูเลยความประหยัดค่ะอ่ะลองดูสิ ความประหยัดนะคะในการทำอาหารจานเดียวส่วนมากนะคะถ้าเราเห็นนะคะเขามักจะนำวัตถุดิบที่หาได้ในท้องถิ่นหรือในตลาดนะคะหนูลองนึกถึงร้านอาหารตามสั่งก็ได้ลูกร้านอาหารตามสั่งก็จะมีเมนูพื้นๆอยู่ไม่กี่อย่างเนาะหรือว่าเป็นเมนูที่สามารถหาทานได้ง่ายนะคะทำทานได้ง่ายแล้วก็ราคาค่อนข้างถูกนะคะ ราคาอาจจะอยู่ที่ประมาณสามสิบไม่เกินห้าสิบบาทเนาะแล้วก็ขั้นตอนในการทำนะคะลองนึกถึงเวลาเราไปสั่งอาหารตามสั่งมักจะมีขั้นตอนที่ค่อนข้างรวดเร็วนะคะสั่งไปห้านาทีสิบนาทีก็สามารถรับประทานได้เลยนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อประหยัดเวลานะคะในการทำอาหารด้วยแล้วก็ในการที่เราจะรับประทานเข้าไปด้วยนะคะช่วยคุณครูคิดหน่อยว่าการประกอบอาหารนะคะในอาหารจานเดียวเนี่ยมีวิธีใดบ้างที่นิยมมานำมาใช้เพื่อที่จะประหยัดเวลาให้หนูนึกถึงเวลาเราไปร้านตามสั่งหรือลูกร้านอาหารตามสั่งมีอะไรบ้างคะ อ่ามีการผัดอ่าไม่ว่าจะเป็นผัดกะเพราผัดพริกแกงผัดพริกเผาต่างๆนะคะเหล่านี้ก็จะเป็นการผัดเนาะเพราะอย่างที่เราเรียนกันไปในครั้งที่แล้วนะคะการผัดนะคะเป็นการทำอาหารให้สุกนะคะอย่างรวดเร็วนะคะในน้ำมันในปริมาณน้อยเนาะแล้วก็มีการหั่นวัตถุดิบไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์หรือผักนะคะที่มันขนาดค่อนข้างจะใกล้เคียงกันแล้วทำให้อาหารนะคะสุกได้พร้อมๆกันแล้วก็รวดเร็วอ่ะอย่างต่อมาเลยการทอดนะคะไม่ว่าจะเป็นหมูทอดไก่ทอดตรงนั้นก็เป็นเมนูที่นิยมทำเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็อ่ะอีกแบบหนึ่งก็คือก๋วยเตี๋ยวนั่นเองนั่นก็คือการลวกนะคะการลวกก็อย่างที่คุณครูบอกไปในครั้งที่แล้วนะคะเป็นการทำให้อาหารสุกในน้ำเดือดนะคะอย่างรวดเร็วเลยตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการทำอาหารที่เรามักจะเห็นนะคะในการประกอบอาหารจานเดียวนะคะเด็กๆอาจจะเห็นในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะอ่ะต่อไปเรามาดูต่อเลย อ่ะอย่างที่สามเลยตรงนี้เป็นหลักการสำคัญนะคะในการประกอบอาหารแทบจะทุกประเภทเลยไม่ใช่แค่อาหารจานเดียวเนาะนั่นก็คือความปลอดภัยค่ะปลอดภัยปลอดภัยจากอะไรบ้างลูกลองดูซิ อ่าการเลือกใช้วัตถุดิบนะคะเราต้องเลือกวัตถุดิบที่ทำไมคะ อ่าสดใหม่นะคะแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆก็ต้องดูที่ยังไม่หมดอายุอ่าถูกต้องแล้วมีอะไรอีกคะหลังจากที่เราซื้อของมาจากตลาดแล้วลูกเราต้องทำยังไงมันถึงจะปลอดภัยถึงจะสะอาดคะ อ่านำไปล้างนะคะนำไปล้างให้สะอาดนะคะแล้วก็นำมาเตรียมและระหว่างขั้นตอนในการเตรียมอาหารนะคะก็ต้องรักษาหรือว่าคำนึงถึงความสะอาดอยู่เสมอตั้งแต่วัตถุดิบจนไปถึงอุปกรณ์แล้วก็บริเวณที่เราทำอาหารเลยนะคะทั้งหมดนี้นะคะเราทำเพื่อที่จะป้องกันนะคะเชื้อโรคนะคะหรือว่าพยาธิต่างๆที่มีการตกค้างอยู่ในเนื้อสัตว์นะคะ ก็จะช่วยให้ผู้บริโภคเนี่ยปลอดภัยจากการรับประทานอาหารได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูหลักการประกอบอาหารจานเดียวข้อสุดท้ายเนอะนั่นก็คือเรื่องของน่ารับประทานนะคะอ่าเด็กๆดูในภาพเลยเด็กๆจะสังเกตว่านะคะในภาพนะคะเป็นเมนูอะไรคะตอบคุณครูสิ อ่าเป็นเป็นสปาเกตตี้เนาะผัดเป็นผัดอาหารทะเลใช่ไหมคะมีกุ้งมีหอยนะคะตรงนี้นะคะถ้าเด็กๆสังเกตในการจัดอาหารนะคะหรือว่าการเสิร์ฟอาหารจานเดียวมักจะมีสีสันที่ค่อนข้างน่ารับประทานนะคะนอกจากรสชาติที่อร่อยแล้วนะคะหน้าตาของอาหารก็สำคัญเลยเพราะว่าจะเป็นอย่างแรกที่จะทำให้ผู้บริโภคนะคะหรือว่าลูกค้ารู้สึกว่าอยากรับประทานนะคะซึ่งในสีสันนะคะเด็กๆก็จะเห็นว่ามักจะมีสีหลักๆอยู่ประมาณสามสีเนาะไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีแดงแล้วก็สีเขียวนะคะทั้งสามสีนี้นะคะถ้าอยู่รวมกันในจานอาหารก็จะทำให้สร้างความน่ารับประทานให้กับอาหารเหล่านั้นนะคะอันนี้ก็เป็นหลักการง่ายๆนะคะในการที่เราจะจัดเสิร์ฟอาหารจานเดียวนะคะอ่ะต่อมาเลยเรามาดูกันว่าการวางแผนการประกอบอาหารจานเดียวมีวิธีการอย่างไรบ้างอ่ะเด็กๆลองช่วยกันคิดก่อนสิคะว่าในการวางแผนนั้นเราต้องทำยังไงบ้าง อ่าเปิดตู้เย็นทำไมก่อน อ่ะมีคนบอกว่าดูวัตถุดิบในตู้เย็นก่อนมีอะไรอีกคะ อ่าต้องรู้ก่อนว่าจะทานอะไรอ่ะใช่เลยค่ะอ่ะเรามาดูวิธีการวางแผนนะคะขั้นแรกเมื่อกี้ที่เพื่อนๆบอกมาก็ใช่เหมือนกันนะคะอย่างแรกเลยเราต้องกำหนดรายการอาหารก่อนว่าเราอยากจะรับประทานอะไรนะคะหรือว่าในวันนั้นเราจะทำเมนูอะไร แล้วก็วัตถุดิบเครื่องปรุงที่ใช้ว่าเราต้องใช้อะไรบ้างอย่างที่เพื่อนๆบอกเนาะดูในตู้เย็นก่อนอ่ะข้อที่สองเลยการดูในตู้เย็นนั่นก็คือการสำรวจนะคะว่าในบ้านของเรานะคะมีอาหารสดมีอาหารแห้งอะไรบ้างนะคะแล้วก็เครื่องปรุงที่จะใช้ในเมนูนั้นๆนะคะเป็นเครื่องปรุงชนิดใดบ้างถ้าเกิดว่ายังขาดนะคะวัตถุดิบตัวไหนเครื่องปรุงตัวไหนเราก็สามารถที่จะไปหาซื้อเพิ่มได้นะคะอย่างที่สามนะคะหลังจากที่เราสำรวจอาหารทุกอย่างนะคะเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องเตรียมอาหารสดแล้วก็อาหารแห้งนะคะซึ่งขั้นตอนในการเตรียมอาหารสดนะคะอย่างที่เราเรียนไปนะคะทั้งหมดกี่วิธีสิบสามวิธีเนาะใน คลิปก่อนหน้านี้นะคะก็จะมีทั้งการปอกการล้างการหั่นการซอยต่างๆนะคะตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการเตรียมอาหารสดนะคะแล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆก็ต้องเตรียมให้พร้อมนะคะแล้วก็ย้ำในเรื่องของความสะอาดเนาะไม่ว่าจะเป็นการล้างนะคะหรือว่าตัววัตถุดิบเองตัวอุปกรณ์เองนะคะก็ต้องเตรียมให้สะอาดปลอดภัยนะคะขั้นตอนถัดมาเลยเราก็ต้องปฏิบัตินะคะประกอบอาหารนะคะตามขั้นตอน หลายๆคนอาจจะมีตำรับนะคะที่มีไว้อยู่แล้วเราก็ปฏิบัตินะคะตามขั้นตอนในตำรับที่เรามีอยู่แล้วนะคะให้ถูกต้องเลย ขั้นที่ห้านะคะหลังจากที่เราประกอบอาหารทั้งหมดเสร็จแล้วนะคะเราก็จัดเสิร์ฟนะคะตกแต่งให้น่ารับประทานนะคะอย่างที่คุณครูบอกนะคะดูให้ในจานหนึ่งนะคะมีสักสามสีสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีเขียวนะคะก็จะช่วยเพิ่มความน่ารับประทานให้อาหารนะคะรวมทั้งนะคะอาจจะมีการใช้อุปกรณ์เสริมอย่างอื่นมาช่วยนะคะยกตัวอย่างนะคะเช่นเวลาเราเสิร์ฟข้าวผัดเราสามารถที่จะนำข้าวนะคะใส่ลงไปในถ้วยก่อนแล้วก็ค่อยกดลงบนจานเนาะทำให้รูปร่างของข้าวเนี่ยออกมานะคะเป็นกลมๆนะคะอยู่ในจานสวยงามน่ารับประทานนะคะหรือใครจะสามารถสไลด์นะคะแตงกวานะคะมะเขือเทศให้เป็นบางๆหรือว่าทำเป็นรูปแบบต่างๆนะคะตกแต่งรอบอาหารตรงนั้นก็ได้เช่นกันนะคะต่อมาเลยนะคะก็สุดท้ายเมื่อเราจัดเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ต้องเก็บล้างนะคะอุปกรณ์ที่ใช้ประกอบอาหารรวมถึงการทำความสะอาดบริเวณที่เราทำอาหารนั้นนะคะทันทีนะคะเพื่อไม่ให้เกิดคราบสกปรกนะคะตกค้างนะคะซึ่งวิธีการเก็บล้างนะคะอุปกรณ์หรือว่าการดูแลรักษาความสะอาดบริเวณทำอาหารคุณครูก็ได้พูดไปแล้วนะคะในคลิปก่อนหน้านั้นเช่นกันถ้าใครจำไม่ได้ก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูในคลิปดังกล่าวได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาช่วยกันตอบคำถามนะคะเป็นการทบทวนความรู้ไปด้วยนะคะข้อแรกนะคะเพราะเหตุใดในการประกอบอาหารจานเดียวแต่ละครั้งนะคะจึงต้องมีการวางแผนการประกอบอาหารคะ เพราะเหตุใดเนี่ยบอกเหตุผลเลยลูกเพราะอะไรคะทำไมต้องวางแผนก่อนคะ อ่า อ่าเป็นการเตรียมความพร้อมอะไรอีกลูก อ่าใช่ค่ะอ่ะดูเลยเป็นการเตรียมความพร้อมอันนั้นก็ถูกนะคะแล้วก็ทำให้การทำงานนะคะมีประสิทธิภาพแล้วก็สะดวกรวดเร็วรวมถึงเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะเพราะว่าในการประกอบอาหารแต่ละครั้งนะคะก็ย่อมมีต้นทุนในเรื่องของวัตถุดิบนะคะถ้าเราไม่ลำดับการทำอาหารให้ดีนะคะบางครั้งก็อาจจะทำให้เกิดความเสียหายในตัวอาหารตัววัตถุดิบได้นะคะรวมไปถึงเป็นการประหยัดแรงงานนะคะ สร้างการทำงานให้เป็นขั้นเป็นตอนมากยิ่งขึ้นนะคะโอเคเด็กๆเก่งมากนะคะอ่ะเรามาดูข้อถัดมา ถ้าต้องการประกอบอาหารจานเดียวนะคะตามขั้นตอนการวางแผนการประกอบอาหารเราควรทำสิ่งใดเป็นขั้นตอนแรกเมื่อกี้นี้เลยในภาพสไลด์ก่อนหน้านี้นะคะอย่างแรกคืออะไรคะ อ่าสำรวจไม่ใช่ยังไม่ใช่สำรวจค่ะมีอะไรคะ ก่อนจะสำรวจต้องทำไมก่อนเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะทำอาหารอะไรนั่นก็คือการกำหนดรายการอาหารนะคะแล้วก็ตัววัตถุดิบกับเครื่องปรุงที่เราจะใช้นะคะก็คือเป็นขั้นตอนแรกเลยคิดก่อนเลยว่าเราจะทานอะไรเนาะแล้วเราก็ค่อยไปสำรวจว่าเราต้องเตรียมอะไรต่ออันนั้นเป็นขั้นต่อต่อไปนะคะขั้นแรกนะคะคือการกำหนดรายการอาหารนะคะวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงที่ใช้นะคะอ่ะเรามาดูขั้นถัดมา ขั้นตอนการวางแผนการประกอบอาหารขั้นตอนใดที่ทำให้อาหารจานเดียวสะอาดและปลอดภัยต่อผู้บริโภคคะตอบเลยลูก ครูย้ำมากเลยขั้นตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่ อ่าเก่งมากค่ะขั้นตอนที่สามนะคะหรือว่าการเตรียมอาหารสดอาหารแห้งนะคะเครื่องปรุงรสแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบอาหารให้พร้อมนะคะเด็กๆบอกครูได้ไหมคะว่าการเตรียมอาหารสดมีวิธีการอะไรบ้างเราเรียนไปแล้วตั้งสิบ สิบสามวิธีเนาะอ่ะมีอะไรบ้างคะอ่ะล้างมีอะไรอีกคะ อ่าล้างแล้วไงต่อบอกวิธีการต่อเลยลูกปอกบอกแล้วก็อ่าหั่นสับซอยอันนั้นขึ้นอยู่กับเมนูที่เราทำเลยนะคะดังนั้นขั้นตอนนี้นะคะก็เป็นขั้นตอนสำคัญเลยที่จะช่วยให้อาหารปลอดภัยแล้วก็สะอาดนะคะต่อผู้บริโภคเดี๋ยวเราจะมาร่วมกันนะคะสรุปความรู้ที่เราได้กันในวันนี้นะคะหลักการประกอบอาหารจานเดียวนะคะก็จะประกอบด้วยสี่หลักการใหญ่ๆนะคะนั่นก็คือมีประโยชน์เนาะครบห้าหมู่แล้วก็ในเรื่องของความประหยัดนะคะประหยัดอะไรบ้างประหยัดเวลาประหยัดต้นทุนในการทำนะคะการเลือกใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นแล้วก็หาได้ง่ายเนาะอย่างที่สามก็คือความปลอดภัยความปลอดภัยในที่นี้ก็คืออย่างที่คุณครูบอกนะคะการเตรียมอุปกรณ์การเตรียมวัตถุดิบนะคะการล้างการหั่นต่างๆนะคะต้องทำให้สะอาดและก็ปลอดภัยนะคะแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือในเรื่องของสีสันเนาะต้องน่ารับประทานนะคะดึงดูดให้ผู้บริโภครู้สึกอยากทานเมื่อเห็นอาหารของเรานะคะตรงนี้ก็เป็นหลักการทั้งหมดสี่หลักการที่เราจะใช้ในการประกอบอาหารจานเดียวนะคะเพราะฉะนั้นนะคะการประกอบอาหาร จานเดียวนะคะ ก็จะช่วยให้การทำงานนั้นมีประสิทธิภาพนะคะ เราจะต้องมีการวางแผนนะคะ ช่วยประหยัดเวลานะคะ ประหยัดแรงงาน แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็ทำให้อาหารของเรานั้นออกมาอย่างน่ารับประทาน แล้วก็มีคุณภาพที่ดีในการบริโภคนะคะ มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภค เพราะฉะนั้นแล้วทั้งหลักการในการประกอบอาหารจานเดียว และการวางแผนการประกอบอาหารจานเดียวนะคะสำคัญมากเลยในการที่เราจะทำอาหารออกมาสักหนึ่งจานนะคะ หลังจากที่พวกเราเรียนกันไปแล้วนะคะ คุณครูอยากจะฝากนะคะ ให้พวกเราลองใช้หลักการที่ได้เรียนรู้กันไปนะคะ ไปลองทำที่บ้านดูทำให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือคนในครอบครัวรับประทานนะคะ ลองฝึกฝนบ่อยๆนะคะ ขั้นตอนเหล่านี้นะคะก็จะทำให้เรานะคะมีความคล่องตัวแล้วก็มีความชำนาญในการประกอบอาหารมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะในคลิปนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้กันไปในเรื่องของหลักการนะคะ การประกอบอาหารจานเดียว และการวางแผนการประกอบอาหารจานเดียวนะคะ ในครั้งหน้าคุณครูจะ สอนเราในเรื่องของอะไรนั้น อยากให้เด็กๆลองติดตามนะคะ เจอกันในคลิปถัดไปค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ